สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาจัดอันดับ 10 อันดับมือถืองบเริ่ม 3,000 ทั้งหมดที่พีไปสัมผัสแล้วก็ใช้งานมาครับ วันนี้พีจะมาพูดถึง 10 อันดับกับมือถือน่าใช้นะครับผมพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาทั้ง 10 อันดับทั้งหมดที่พีเอามาพูดถึงวันนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาคือเกินคุ้มจริงครับ อันดับที่ 1 คือเจ้าตัว Honor X6B ครับ สเปคกับราคาพี่รู้สึกว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมาก ROM ระบบคือใช้งานดีครับ Honor บอกเลยว่าสเปคกับราคาถือว่าสบายหายห่วงในการใช้งานผม ดีไซน์มีความสวยงามกล้องหลัง 50 ล้าน ถือว่าโอเคมาก หน้าจอสู้แสงคือดีจริง refresh ในการทัชคือ 90 เฮิรตซ์ครับ CPU สปีรู้สึกว่า Helio G85 Octa Core RAM 6 GB บวกเพิ่ม 6 GB กับ rate ราคา 3,000 กว่าบาท พี่รู้สึกว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมาก ซึ่งพีจึงมอบให้ว่าอันดับที่ 1 กับ rate ราคา 3,000 Honor X6B น่าใช้ผม ส่วนตัวก็ตัว X7B ตอนนี้ราคา 4,000 กว่าบาท X8B ราคา 5,000 กว่าบาท หรือว่า Honor 200 หรือว่า Honor 200 Lite ครับ ก็คือราคาตอนนี้คือดีมากครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาของตระกูล Honor ครับกับงบมือถือ 3,200 บาทครับ บอกเลยว่าสัปวันนี้นะ บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นจะลงตามวันเวลาผมในการสั่งซื้อรบกวนเพื่อนลองเช็คราคาล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่พีแนบให้ใต้คลิปนะผมสับตัว Honor X6B อันดับหนึ่งที่พีมอบให้เลยว่ามันคุ้มจริง เพราะว่าระบบ Honor ครับรู้สึกว่ามันมีความ smooth ในการใช้งานจริงครับสับตัวนี้เนาะแบตทั้งวันบอกเลยว่าเพียงพอ fast charge ให้มา 33 วัตต์ กับหน้าจอที่พี่รู้สึกว่า touch screen ของ Honor ทำการบ้านมาดีมากครับ ส่วนตัวชอบตระกูล Honor มากในการใช้ระบบปฏิบัติการครับ รู้สึกว่า Android 14 กับเจ้าตัว Honor X6B ตัวนี้น่าใช้มากเลยครับผมสำหรับมือถืองบเรท 3,200 นะครับ ต่อไปอันดับที่ 2 ครับตัว OPPO A3x เนาะบอกเลยว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมาก เป็นรุ่นน้องแต่สเปคบอกเลยว่ากับ rate ราคา 3,000 OPPO A3x ทำดีไซน์ทำหน้าจอทำกล้องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ จากตัวนี้ไป OPPO A3x OPPO A3 หรือว่า OPPO A3 Pro ในปีนี้ OPPO ทำตัว A Series ได้อย่างเพียงพอครับ พี่ชอบมากกับหน้าจอที่ให้มา 1,000 นิน สู้แสงคือดีมากครับ หน้าจอ refresh 90 Hz กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน แต่สามารถดันพิกเซลของตัวกล้องได้ 32 พิกเซลบอกเลยว่าตัวนี้คือพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าคุณภาพเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ ดีไซน์มีความสวยงามผม สีแดงเวลาโดนไฟเนาะจะออกเป็นเข้มๆ บางทีก็ออกอ่อนครับ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้กับมือถืองบ 3,199 บาทสับพีนะ CPU ให้มาคือแรงจริงครับ ซึ่งพีสัมผัสกับตัว Snapdragon 6s Gen 1 มาเล่นเกม ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าสบายหายห่วง อารมณ์มันจะคล้ายๆตัว Honor X7B หรือว่า Honor ผมตัว X8B CPU ใช้งานได้เจ๋งจริงครับเพราะฉะนั้นพีจึงมอบให้เป็นอันดับ 2 ครับ Android ก็ Android 14 ครับผมตัวนี้ ซึ่งแบตก็ถือว่า fast charge ให้เรามา 45 วัตต์กับงบ 3,000 กว่าบาท กับแบตครับผม 5,000 กว่ามิลลิแอมครับสพีรู้สึกว่าใช้งานตัวนี้แบตอึด แล้วก็ fast ในการชาร์จคือเร็วจริงครับ ซึ่งเอาตรงแบบไม่อวยเลยว่า OPPO A3x ถึงน่าใช้งานมากครับผมตัวนี้ ความเร็วความแรงในการทักถือว่าเพียงพอครับ มันน่าใช้งานมากนะ คือ body มันจะมีความทนทานแข็งแรงผ่านการผ่านกรมทหารครับ มาดูผมอันดับที่ 3 หนีพ้นผมเจ้าตัว Poco M6 ซึ่งบอกเลยว่ากับงบ rate 3,600 หรือว่า 3,500 เนาะบอกเลยว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ ดีไซน์มีความสวยงามมากครับ น่าใช้งานครับ กล้องหลังให้เรามาคือเยอะจริงครับ ตัวกล้องให้มาคือ 108 ล้านครับ กล้องหลังสพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ body ในการดีไซน์มีความสวยงาม หน้าจอในการ touch ก็คือ 90 เฮิรตซ์หน้าจอให้เรามาถือว่าใหญ่จริงครับ 6.79 นิ้ว หน้าจอความชัด Full HD Plus ครับ ถือว่าเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่ามัน perfect มากสำหรับตัวนี้นะครับ body ในการดีไซน์ก็สวย CPU ผมตัวนี้ Helio G91 Ultra ครับ เล่นเกม ROV บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ มาดูผมว่าราคาผมที่โปรโมชั่นเนาะอยู่ที่ถ้าราคาเต็มก็คือ 4,690 บาท แต่พี่ผมซื้อตัวนี้มาซึ่งสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่พี่รีวิวแกะกล่องได้ พี่ซื้อมากับ rate ราคา 3,500 ครับในการใช้โค้ดส่วนลดนะครับ เดี๋ยวพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดวันนี้พี่ลงคลิปใต้คลิปให้ผม เพื่อนๆสามารถเช็คราคาล่าสุดได้ผม ซึ่งบอกเลยว่าสเปคคือดีมาก กล้องหน้าให้มา 13 ล้าน กล้องหลังผมมี 2 เลนนะผมตัวนี้ 108 ล้าน ให้ความเร็วในการชาร์จมา 33 วัตต์กับแบต 5,030 มิลลิแอมผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่า body แรม6จิกบวกเพิ่ม6จิก คือ ROM 128 สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดคือ1เทราไบต์2ซิม 4G นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคกล้องดีในการชาร์จถือว่าดี ตัวนี้สพีรู้สึกว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมสำหรับเจ้าตัว Poco M6 ครับผมตัวนี้ถึงน่าใช้งานมากครับ มาดูว่าผมอันดับที่ 4 เจ้าตัว Honor X7B กับตอนนี้บอกเลยว่าราคา 4,200 ซึ่ง P ทำการกดมาแล้ว ซึ่งรู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากกับสเปค กับ CPU กับตัวกล้อง กับหน้าจอที่ขอบบาง และ body มีความแข็งแรงและทนทานครับ อันดับที่ 4 P จึงมอบให้สับมือถือ rate ราคา 4,000 กว่าบาท บอกเลยว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ ดีไซน์มีความโค้งมนของ body เครื่องครับ และพีรู้สึกว่า Honor ทำมือถือตัว X7B ตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ ซึ่งพีสัมผัสตัวนี้มาตั้งแต่เปิดขายที่ไทยครับ รู้สึกว่าตัว X7B มันเป็นอะไรที่ perfect มากครับ แบตให้มาถือว่าอึดมากนะผมตัวนี้คือแบตอึดจริง 6,000 มิลลิแอมกับตัวกล้องหลังตัวนี้กล้องสวยผม 108 ล้าน ลำโพงคู่ 200%ผม ซึ่งลำโพงสามารถปรับเสียงได้ผมตัวนี้ เป็นลำโพงคู่ที่พี่รู้สึกว่าว้าวมากกับตัวนี้หน้าจอ 6.8 นิ้ว ความชัดคือ Full HD Plus ครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าหน้าจอกับตัวเครื่องถือว่าโอเคมากครับ ราคาเต็มคือ 6,499 ซึ่งวันนี้พี่กดนะผมในการสั่งซื้อคือ 4,199 บาท หรือว่า 4,000 กว่าบาทครับสับพีรู้สึกว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ กับตัวนี้เนาะแรมสับพีเนาะแรม8จิกบวกเพิ่มอีก8จิกผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอ และอนาคตอัปเดตเป็นตัว Android 14 หรือ Magic OS เวอร์ชัน8 ครับ ROM ให้มาเยอะมาก 256 จิก ซึ่งพีโคตรชอบเลยกับตัวนี้ผม กล้องหน้าสับพีนะรู้สึกว่ากล้องหน้าให้มา 8 ล้านก็ถือว่าเพียงพอครับ แต่พีรู้สึกว่าตัวนี้ให้แบตมาเยอะมากที่สำคัญผมแบตโคตรอึด แบตอึดจริง แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถ support ในการ fast charge คือ 35 วัตต์ เป็น Honor Super Charge ครับ มาดูว่าอันดับ 5 เนาะ Infinix Hot 50i ซึ่งพีทำการแกะกล่องตัวนี้แหละ สามารถย้อนกลับไปชมคลิปที่พีแกะกล่องครับ ตัวนี้ยังไงพี่ก็มอบให้เลยว่าสเปคกับราคา rate 3,000 กว่าบาทเนาะราคาเต็มมัน 4,000 กว่าบาทนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้พีใช้งานมาถือว่าคุ้มจริงครับ เพราะว่าพีรู้สึกว่า body ในการดีไซน์มีการกันละอองน้ำกันฝุ่นที่ IP54 แบตให้มาครับผมสับพีรู้สึกว่าอึด แล้วก็ fast charge ให้มาเรียบร้อยผม หน้าจอให้เรามา 6.7 นิ้วหน้าจอแบบตัวนี้ HD Plus แต่การทัชปรับเป็น 60 Hz 90 Hz แล้วก็ 120 Hz อันดับ 5 นี้พีมอบให้เลยว่าคุ้มจริงครับ กล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลตัวนี้กล้อง skin tone ดีมาก ใช้เลนส์ตระกูล IMX ด้วย บอกเลยว่าพีสัมผัสตัวกล้องมาที่พีรีวิวให้ดูผมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะผม ราคาบอกเลยว่าดีจริงครับ ราคาเปิดตัวคือ 5,299 แต่วันนี้ผมที่พีลงคลิปคือ 3,399 หรือว่า 3,000 กว่าบาทเนาะบางคนอาจจะกดได้ราคาต่ำกว่าพีหรือว่าราคาบวกเพิ่มแต่จริงๆราคา rate นี้ถือว่าคุ้มครับ บอกเลยว่าตัว Honor ทำดีมาแล้ว Infinix Hot 50i ก็ทำการบ้านมาดีผมตัวนี้ ซึ่ง body ในการดีไซน์พี่รู้สึกว่าพี่สัมผัสมาแล้วแหละ ถึงตัวกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ CPU ให้มาสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอสำหรับตัวนี้ผมใช้ตัว Helio G81 Octa Core เล่นเกมบอกเลยว่าจัดการความร้อนคือดีจริงครับ ซึ่งอันดับที่ 5 พีจึงมอบให้เจ้าตัว Infinix Hot 50i ครับ จริงๆ Hot 50 ก็คุ้มนะสำหรับพีนะครับผม แต่ rate ราคาอาจจะบวกเพิ่มเป็น 1,000 เนาะ ส่วนตัวมันจะใกล้เคียงกับตัว Smart 9 ครับ Smart 9 นี้ 2,000 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มครับ คือบอกตรงๆว่ามันน่าใช้งานมากกับมือถือ rate ราคานี้ครับ มาดูผมอันดับที่ 6 ก็คือ Samsung Galaxy A06 กับราคา rate 3,000 กว่าบาทนะ พี่รู้สึกว่าตัว Samsung Galaxy A06 น่าใช้มากผมอย่างแรกคือ body ครับ body มีดีกรีได้อย่างลงตัวผม แล้วก็ROM ตัวนี้ใช้ตัว One OS ผมตัวนี้ 6.1 Android 14 ครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า support ในการใช้งานคือเจ๋งจริงครับ ซึ่งเป็นตัว Android ที่ใช้แล้วมันมีความเสถียรมากครับ ซึ่งมีใช้งานมาถือว่าดีมากผม แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์กับตัว fast charge ตัวนี้ให้มา 25 วัตต์สปีถือว่าเพียงพอและเจ๋งจริงครับ กล้องหลัง skin tone ดีมาก ให้เรามา 50 ล้านครับ ถือว่าคุณภาพเกินราคาจริง กล้องหน้า 8 ล้านนะผมตัวนี้ CPU MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz เนาะสปีรู้สึกว่าเพียงพอครับสำหรับอันดับที่ 6 ราคาคือ 3,000 กว่าบาท ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ยังไงก็ใช้งานดี เพราะว่า ROM ของ Samsung ครับ พี่รู้สึกว่าอึดจริง แบตก็อึด support กับแอปธนาคารต่างๆ ที่อย่างง่ายดายผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ Samsung ทำการบ้านมาดีมากสำหรับเจ้าตัว Galaxy A06 ครับ จบครบครับ แล้วก็หน้าจอในการ touch ในการกดสับพีก็ถือว่าเพียงผมหน้าจอคือ 6.7 นิ้ว HD Plus เนาะแรม4จิกบวกเพิ่ม4จิกซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ ต่อผมคืออันดับที่พี่อยากจะบอกเลยว่าอันดับ 6 ดีใช่ไหม มาเจออันดับที่ 7 ครับ ตัว Galaxy A06 ที่พี่ไปสัมผัสมา กล้องบอกเลยว่าดีจริงครับ คือดีจริง คือ A06 เนี่ยใช้งานง่ายแล้วก็พกพาได้ง่ายแล้วก็ทั่วไปอย่างเพียงพอครับมาดูว่าอันดับที่ 7 จะเป็นรุ่นอะไรครับ นี่เลย Nubia A06 Design ราคา 2,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้ rate ราคาบอกเลยว่าไม่ถึง 3,000 แต่สเปคของตัว Nubia A06 Design ตัวนี้สับพีนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้งานแล้วมันก็เป็นมือถือที่จบครบครับสำหรับใครหามือถือที่ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ROM ให้มาเยอะมากผมตัวนี้ 256 จิก หน้าจอ 6.6 นิ้ว refresh 90 Hz แบตให้มา 5,000 กล้องหลังความชัดอยู่ที่ตัวนี้ 50 ล้าน บอกเลยว่าสเปคสับพีนะรู้สึกว่าว้าวมาก fast charge ให้มา 22.5 วัตต์ ซึ่งสับพีรู้สึกว่าตัวนี้ให้มาเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคา รุ่น base model จะเป็นรุ่นแรม4จิกบวกเพิ่ม4จิกครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ ดีไซน์กล้องหน้าแบบเจาะรูกับ rate ราคา 2,000 กว่าบาท พี่รู้สึกว่ามันดีมากครับผมตัวนี้ในการใช้งานครับ นี่ CPU ก็ Unisoc T606 Octa Core ราคาเต็มคือ 3,499 แต่โปรโมชั่นบอกเลยว่า 2,759 บาท หรือว่า 2,600 ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สับพียังมุมมองเลยว่ามันน่าใช้งานมากครับ กล้องหน้าให้มา 8 ล้านสับพีนะรู้สึกว่าเพียงพอครับเอาตรงว่าคุ้มครับสับตัว Nubia A06 Design ตัวนี้นะครับสับอันดับที่ 7 นะครับ ก็ถือว่าสับใครเนาะที่มองหาเนาะอีกตัวครับ ถ้าราคา rate มัน 5,000 6,000 ก็คือ Nubia Neo 2 5G อ่ะเล่นเกมบอกเลยว่าโคตรดีด้วย มีปุ่ม trigger ปุ่มต่างๆได้อย่างเพียงพอครับ ซึ่ง PWP จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับสับตระกูลของตัว Nubia นะครับ ซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่า เฮ้ย มันใช้งานได้โอเคมากเลยอะตัวนี้นะครับผม นี่ครับ มาดูว่าอันดับที่ 8 จะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอพูดถึงเลย นี่ครับอันดับที่ 8 ก็คือ Oppo A3 ซึ่งบอกเลยว่าสับ rate ราคา 4,000 กว่าบาท Oppo A3 ทำการบ้านมาดีมากครับผมตัวนี้ CPU ผม Snapdragon ตัวนี้ให้มาคือตัว 6S นะครับผม Gen 1 ซึ่งบอกเลยว่า CPU มีความแข็งแรงทนทาน หน้าจอ 6.7 นิ้วครับผมหน้าจอแบบตัว HD Plus 90 Hz ลำโพงปรับตัว volume ได้คือ 300%ครับ body มีความแข็งแรงทนทานผ่านการรับจากกรมทหารครับผมตัวนี้บอกเลยว่า body จริงๆกันฝุ่นกันละอองน้ำได้ผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอสู้แสงคือ 1,000 nit ครับแรมให้มาก็เยอะแรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกกับแรม8จิกบวกเพิ่ม8จิกบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นอัปเกรดมาจากตัว Oppo A3x ครับ ซึ่ง Oppo A3 จะอยู่ระหว่างตัว Oppo A3x กับตัว Oppo A3 Pro ครับ น่าใช้งานมากเลย หน้าจอพี่รู้สึกว่ากล้องหน้าเจาะรูและ skin tone ของกล้อง รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับสำหรับราคาเนาะ 4,499 ราคาเต็ม แต่วันนี้นะผมทำการกดเช็คให้ดูก็คือ 4,659 บาท บอกเลยว่าทุกตัวพีกดจริงๆ แล้วเช็คราคาล่าสุดให้ดูตามลิงก์ด้านล่างบอกเลยว่ากดสั่งซื้อผ่านลิงก์พีน่ะมันคือเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับปลอดภัยในการสั่งซื้อนะผมแนะนำว่าให้ในการสั่งซื้อลองเช็คราคาล่าสุดดูผมบอกเลยว่าตัวนี้สัปปีนะมุมมอง 4,000 กว่าบาท Oppo แถมหัวชาร์จให้มา 45 วัตต์ แบตก็ถือว่าอึดมีอุปกรณ์ให้เราครบ มีหัวชาร์จสายชาร์จ ติดฟิล์มหน้าจอ มีเคสออกแบบได้อย่างสวยงามมาให้เราครับ ซึ่งบอกเลยว่าสพีรู้สึกว่ามันน่าใช้งานมากครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับอันดับที่ 8 นะ รู้สึกว่า Oppo A3 ตระกูลของ Oppo เนี่ยเชื่อถือได้ครับ เพราะว่าเป็น ROM ที่มีคุณภาพถัดมาจากตัว vivo ก็ดีครับผม vivo แล้วก็ iQOO ครับ iQOO ที่เป็น Z9X นะก็ใช้งานดีครับ บอกเลยว่าตัวนี้สับพีรู้สึกว่าคุ้มมากสับตัวอันดับที่ 9 คือ Tecno Pova 6 Neo งบ 4,000 กว่าบาท ถึงเรท 5,000 ครับสำหรับใครมองหางบที่เกินราคา 3,000 กว่าบาท ตัวนี้ยังไงพี่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มครับ สเปคให้เราคือจัดเต็มมาก แบตให้เราคือเยอะจริงครับ 7,000 มิลลิแอมแบตอึดมาก ดีไซน์มีความสวยหน้าจอ 6.78 นิ้ว Refresh 120 Hz Full HD Plus สปี CPU Helio G99 Ultimate ครับ รู้สึกว่าเล่นเกม ROV 60 เฟรม ถือว่าสบายหายห่วงสับอันดับที่ 9 พี่ยังมอบให้เลยว่าตัวนี้มันน่าใช้งานมากครับ และเกินคำว่าคุ้มจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะ ROM คือให้มา Android 4 ในการแบ่งหน้าจอในการกดแอป ซึ่งพีสัมผัสตรงนี้แหละ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปพีที่เกี่ยวกล่องรีวิวหรือว่าเล่นเกมต่างๆครับ ตามไปดูได้ผมซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สับพีเนาะ rate ราคาที่พีเช็คล่าสุดคือ 4,599 บาท ราคาเต็มคือ 8,499 ตัวนี้บอกเลยว่าเทคโนในปี 2004 ทำการบ้านมาดีไม่ว่าจะเป็นตัว Tecno Spark Go 1 งบ 2,000 กว่าบาท หรือว่าตัวเทคโนรุ่นต่างๆครับ Tecno Pova 6 หรือว่า Tecno Pova 6 Pro เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะครับ บอกเลยว่าทั้งหมดที่พีมาพูดถึงวันนี้ คือมันใช้งานได้เจ๋งจริงครับ ไม่อวยเลยคือมันดีจริง มาดูอันดับที่ 9 ต่อผมว่าตัวนี้ทำไมมันถึงน่าใช้งานครับ อย่างแรกคือกล้องครับ กล้องหลัง skin tone คือดีมากครับ แล้วก็หน้าจอในการ touch ในการกดถือว่า work ครับ Free Fire เล่นโคตรดี เพราะว่าตัวเทคโนตัวนี้มัน collab กับเกม Free Fire ครับดังนั้นบอกเลยว่า Free Fire ใช้งานเกินค่าตัวครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรดีอ่ะ ดีมาก กล้องหน้ากล้องหลังก็ถือว่าคุณภาพเกินคุ้มจริงครับ ต่อไปพี่จะพูดถึงอันดับสุดท้ายครับ 10 แต่ไม่สุดท้ายไม่ได้ไก่กานะ คือตัวนี้สำหรับใครที่ชอบ Redmi ตระกูล C Series ครับ 14C บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาตัวนี้ถือว่าคุณภาพเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ เพราะว่า 14C เนี่ยพี่ไปสัมผัสมาตัวนี้รู้สึกว่า 14C ครับ หน้าจอให้เรามาใหญ่มากครับ แล้วก็refresh ในการ touch ดีมาก ตัวนี้ผมบอกเลยว่าพี่รู้สึกว่า 120 เฮิรตซ์ให้เรามาถือว่าจัดเต็มหน้าจอ 6.88 อ่ะ เอาคิดดู แบตให้มาสับพีนะตัวนี้ให้มา 5,160 60 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จไว 18 วัตต์ หัวชาร์จในกล่องแถมมาเกินด้วย 33 วัตต์ ซึ่งบอกเลยว่า Helio G85 Ultra ตัวนี้ความเร็วคือแรงจริงครับ แรงกว่าตัว Helio G81 ธรรมดานะ ซึ่งหน้าจอให้มาตัวนี้บอกเลยว่า touch ดีมาก แล้วก็กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้าน คือพีใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่าคลิปแกะกล่องนะย้อนกลับไปดูผมเพราะว่าพีแกะกล่องซื้อมาเองรีวิวนะครับราคาคือเต็ม 4,499 แต่วันนี้ 2,995 บาท กับ rate ราคา 3,000 เตียมกลมเนาะก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับสำหรับการสั่งซื้อเนาะเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อให้ผมบอกเลยว่า ทั้งหมดที่พี่พูดถึงวันนี้ คือมันเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับผมสับทั้งหมดบอกเลยว่า เป็นแบบที่พี่รู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานได้เจ๋งจริง แล้วก็มีอะไรที่perfect จริงๆครับผมสับตัวอันดับที่ 10 เจ้าตัว Redmi 14C ครับผมตระกูลของ Redmi ว่าจะเป็น Redmi Note 13 หรือว่า Redmi ต่างๆครับพี่รู้สึกว่ามันยังคุ้มค่าคุ้มราคาใช้ Android 14 เป็นตัว Hyper OS จาก Xiaomi ซึ่งบอกเลยว่า ROM ตัวนี้ใช้งานคือดีจริง แล้วก็เจ๋งจริงครับ นี่ มาดูผมว่าสรุปเนาะว่ามันน่าใช้งานจริง ๆ ครับผมสำหรับราคา 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทเนาะมาดูว่าเพิ่มเติมเนาะสำหรับราคาประมาณงบ 2,000 เนาะพี่ก็จะขอแนะนำเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 หรือว่าตัว Infinix Smart 9 ทั้ง 2 ตัวนี้บอกเลยว่าลำโพงคู่ DTS หน้าจอ 120 Hz body มีความสวยงามกล้องหลัง13 ล้านกล้องหน้า 8 ล้าน ซึ่งพีใช้งานมาแบต 5,000 มิลลิแอมแล้วก็แต่ตัวของตัว Tecno จะได้fast charge 15 วัตต์ ของตัว Smart 9 10 วัตต์ครับ แต่ส่วนตัวใช้งานมาทั้ง 2 ถือว่าใช้งานดีมากครับ อันนี้เพิ่มเติมให้เนาะสำหรับคนที่ข้องใจครับ แต่พี่แนะนำเจ้าตัวแท็บเล็ตเนาะ ถ้าแท็บเล็ตผมไป Honor Pad X8a ราคา 3,900 หรือว่าตัว Xiaomi Redmi Pad SE Pad Pro หรือว่า Xiaomi Pad 6พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างให้นะผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ ทั้งหมดที่พีพูดถึงเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่าง อย่าค้นหาเองบางเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ